kinjikidsclub ฝากกด subscribe ที่นี่นะคะ
ครับ เดี๋ยวมาเล่านิทานให้ฟังหนึ่งเรื่องเอาไหม นี่เราจะเล่านิทานจากบล็อกทรายแล้วก็ทรายที่เรามีอยู่ตอนนี้ดีไหมครับ ถ้าอย่างนั้นน้องคินช่วยหม่าม้าจัดฉากนิทานกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังนิทานกัน
อันนี้คือจัดจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
จัดฉากเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อืมโอเค เราไปฟังกันเลยนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวปู อาศัยอยู่ริมชายหาด อยู่กันอย่างมีความสุข แม่ปู ลูกปู ลูกปู แล้วก็ลูกปู เรามีกันอยู่สามพี่น้อง ลูกๆจ๊ะ เดี๋ยวแม่หาอาหารมาให้ทานนะจ๊ะ ได้ค่ะแม่ วันนี้ลูกขอไม่ทานข้าวนะคะคุณแม่ ลูกจะไปเดินเล่นในป่า ลูกเบื่อชายหาด และเบื่อโขดหินแคบๆที่นี่แล้วค่ะ ลูกไปนะคะคุณแม่ ลูกจะไปจริงๆเหรอคะ อุ๊ยมันอันตรายมากเลยนะคะลูก แม่เป็นห่วงนะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกนะคะ ลูกโตแล้ว ลูกดูแลตัวเองได้ ไปก่อนนะคะคุณแม่ เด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 อุ้ย เหมือนเหยียบเข้าอะไรบางอย่าง อะไรอ่ะ อ้าย สิงโต โอ้ย กำลังนอนหลับสบายอยู่เลย ใครมาเหยียบหางเนี่ย ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ยกโทษให้ฉันด้วยเถิดนะคะ เจ้ารู้ไหมเนี่ยข้าโกรธมากเลยนะ เอายังไงดี อืมข้าจะกินเจ้าแล้วนะ ฉันขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก ให้อภัยฉันด้วยเถิดนะคะ เอาเอาเอา ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะชายอภัยเจ้า กลับไปซะ แล้วอย่ามาให้ข้าเห็นอีก ขอบคุณที่เมตตาฉันนะคะ ฉันสัญญาว่าจะไม่มาที่นี่อีก ไปนะคะ ระหว่างเดินทางกลับ ปูก็เจอสัตว์มากมายที่ตนนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน อุ๊ย นั่นตัวอะไรอ่ะ อุ๊ย ตัวสูงใหญ่ น่ากลัวจังเลย อุ๊ย จะกลับทางไหนดีอะหลงแน่ๆเลยอะทำยังไงดี อุ๊ย นกคะ ช่วยบอกทางฉันได้ไหมคะ ฉันอยากกลับไปหาแม่และครอบครัวแล้วค่ะ ไปสิ ตามฉันมา ฉันจะพาไป ถึงแล้ว โอ้ แม่จ๋า
พี่ใส่มือด้วย
ต่อไปนี้ลูกจะเชื่อฟังคุณแม่ จะไม่หนีไปเที่ยวเล่นไกลๆแบบนั้นอีกแล้วนะคะ ลูกขอโทษค่ะ คราวหน้าลูกอย่าทำแบบนี้อีกนะ แม่เป็นห่วงมากเลย ลูกกลับมาปลอดภัยแม่ก็ดีใจมากแล้วนะ แม่รักลูกนะ ลูกก็รักแม่มากนะคะ ฉันขอมาอยู่ด้วยได้ไหมจ๊ะ คงไม่ได้หรอกจ้า แถวนี้มีแต่ทะเลชายหาดโขดหิน ไม่มีอาหารให้กับเจ้าหรอก กลับป่าไปก่อนเถอะ ว้า อุตส่าห์แอบตามน้องปูมา ว้า กลับก่อนก็ได้ ไปแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่ควรละทิ้งสิ่งดีงามที่เรามีอยู่ เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะเจออันตรายได้นะจ๊ะ นิทานสนุกไหมคะน้องๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคินด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ